ดูสิคะท่านผู้ชม ดูนางจ่อยสีค่ะ อุ้ยสตอ ลูกสาวป้าค่ะ ลูกสาวป้าจริงๆ ไอ้ลูกหมา มาดิ มาดิ เอาสิ
ไปนอนรอกับแม่ไปนอนรอกับแม่ ไปนอนรอกับแม่ไปนอนรอกับแม่
ไม่กัดตูดแล้ว ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้ว ดูหน้าดิมันจ้องเลย ไม่เอาแล้วไปพอพอไป
พาเพลิน
ไปแม่เจ็บ เอาไป ไปนู่นเลยไปตุ๊กตาไม่เอาแล้ว
นอนนอน
แม่แพ้แล้วไปแม่ยอมแพ้แล้วไป ยอมแพ้แล้ว
พาเพลิน นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มียังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยั
ฝุ่นเต็มปาก
งนอนรอกับแม่ก่อนไปนอนรอกับแม่ก่อน ไปนอนรอกับแม่ก่อนเลย
ไปป้าอาบน้ำป่ะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
เกเรอ่ะเกเรทำร้ายแม่ให้ดีเหรอควรให้เหรอ ควรให้เหรอ
ให้แม่หอมก่อน ไปให้แม่หอมก่อน ไปหาแม่ก่อน
วิอีแสบ
รอ
เลี้ยงหมาไม่เป็นหมานะแม่โอ๋อะ
มือหมา
ฮะ
รอ รอนั่งรอ นั่งตรงนี้นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งเลย นิ่งนิ่งนะ รอนิ่งนิ่ง แม่รอนิ่งนิ่ง รอนิ่งๆ
ชนประตูแล้วพาเพลิน
พอพอพอ
ไปไปไป แค่นั้นแหละ
ไม่มีแล้ว
ไปนอนนะไม่ง้อแล้วด้วยไปทุกคนไม่ง้อแล้ว
เร็ว สวัสดียังไง ขอบคุณค่าเด็กขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณปาก่อนสิ
ขอบคุณก่อน สวัสดีก่อน
ดื้ออีดื้อ
สวัสดีก่อน
ไม่หวัดดีไม่รู้ไม่ชี้ พาเพลิน
พาเพลิน สวัสดีเร็ว
ต้องให้แม่ขึ้นเสียงแข็ง
ข้างหนึ่ง
แค่นี้ก็จบมันจะยากอะไรอู้
แค่นี้แหละ ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ เออ คืออะไร